สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง จัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอก็ได้มาทำ เอ่อ ทำการทำนายดวงอีกแล้วเนาะนะคะ แต่ว่าเป็นการทำนายดวง เอ่อ แต่ละวันนะ เริ่มตั้งแต่นะคะ เอ่อ คนที่เกิดวันจันทร์ก่อนเลยเนาะ ปกติพี่หมอจะไลฟ์ตั้ง เอ่อ จะ เอ่อ ดูตั้งแต่คนวันอาทิตย์ แต่วันนี้พี่หมอจะดูของคนวันจันทร์ก่อนเลย ไล่ไปถึงวันอาทิตย์เนาะ คนที่เกิดวันจันทร์ในวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า อ่า ดวงของคนเกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างไร ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ ใครที่เกิดวันจันทร์ อ่ะ เดี๋ยวพี่หมอดูตั้งแต่วันจันทร์ไปก่อนเลย ขอสามใบนะ โอเค ได้มาแล้วสามใบ อันนี้ของคนเกิดวันจันทร์นะ พี่หมอเปิดก่อนนะคะ โอ้ย ทุกคนจ๋า ของคนเกิดวันจันทร์ดูดิ The Hangman ขึ้นมาเป็นใบแรก บ่งบอกถึงเจ้าชะตา คนที่เกิดวันจันทร์ เจ้าชะตามี เอ่อ มีเกณฑ์ที่เป็นคนที่เสียสละ เออ เป็นคนที่เสียสละ แล้วก็ เอ่อ ระวัง คนที่เกิดวันจันทร์เนาะ เป็นคนที่ทำงานเยอะ เป็นคนที่ทำงานหนัก หรือว่าเป็นคนที่มีบ่วงพันธนาการ หรือมีความทุกข์ในใจในวันนี้นะคะ อ่า ไม่ใช่ในวันนี้ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์สิ เออ ในวันนี้แหละ <laughs> นะคะ เอ่อ เป็นคนที่ The Hangman ขึ้นมามีความทุกข์ทรมานอยู่นะ หรือมีเรื่องวิตกกังวลใจใน เอ่อ กับคนที่เกิดวันจันทร์เนี้ยนะคะเนาะ The Hangman เนี่ยนะ พี่หมอมองถึงคนที่ เออ เสียสละได้นะ เสียสละแล้วก็เป็นคนที่ทำงานหนักอ่ะ เออ คนเกิดวันจันทร์น่ะ หรือบางครั้งนะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย จะต้องมีเรื่องให้รับผิดชอบ อืม จะมี จะต้องมีเรื่องให้รับผิดชอบ หรือก็มีเรื่อง เอ่อ กลุ้มใจ ทุกข์ใจ ปัญหาหนี้สินมีได้นะ นะคะ ในช่วงนี้มีการกังวลใจ แล้วก็สุขภาพก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างหนักเลย เป็นอย่างมากเลยที่ต้องระมัดระวังด้วย Hangman ขึ้นมา พี่หมอต้องบอกว่า เอ่อ สุขภาพนะคะ ปวดช่องท้อง กระดูกแขนขา ปวดหัวไมเกรนได้นะ แล้วก็หมอนรองกระดูกได้นะคะ เนาะ ปวดหลังได้ แล้วก็ เอ่อ ลำไส้แปรปรวนนะคะเนาะ ปวดขาอะไรเงี้ยได้นะ อาจจะมีแผลที่ขาก็ได้ ที่น่องก็ได้ ที่ เอ่อ เท้าก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มีแผลเล็กๆน้อยๆ ฟกช้ำน้ำเขียวได้นะ นะคะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่เสียสละเนาะ เสียสละทั้งครอบครัวเลยแหละ เป็น อาจจะเป็นคนที่ อืม ทำงานหนักแล้วก็เสียสละเพื่อคนในครอบครัว การเงินดี อ่า ต้องบอกว่าการเงินดีแต่สุขภาพไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ ให้ดูแลสุขภาพให้ดีเลยนะ ช่วงนี้นะคะเนาะ แล้วก็การเงินถามว่าดีไหม การเงินได้สิบเหรียญ การเงินดีนะคะ การเงินดีเนี่ยมีเกณฑ์ได้รับ ได้รับทรัพย์ด้วยวันนี้ มีเกณฑ์โอนที่โอนทางได้นะ ใครที่กำลังเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ใครที่ เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องนายหน้า ค้าขายที่ดิน หรือต้องการจะซื้อบ้านซื้อที่ดินในช่วงนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยจะได้รับทรัพย์รับโชคด้วยนะคะเนาะ มีเกณฑ์สูงด้วยที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่พี่หมอพูดมาเนาะ เอ่อ คนเกิดวันจันทร์นะ เอ่อสภาวะรอบข้างเงินทองเข้ามาดีนะคะคนเกิดวันจันทร์ดวงดีดวงเฮงนะดวงเฮงแล้วก็มีเกณฑ์ได้เงินด้วยได้เงินได้โชคลาภด้วยนะคะเนาะ แล้วก็ใครต้องการขายที่ขายทางนี่จะขายได้นะวันจันทร์เนี่ยเป็นวันที่ดีเลยนะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยมีแนวโน้มนี่ใครอยากขายที่ขายทางขายบ้านขายทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์มีเกณฑ์สูงที่สุดที่จะขายได้ในวันนี้คนเกิดวันจันทร์เนี่ยประสบความสำเร็จหรือใครต้องการที่จะซื้อที่ซื้อทางประสบความสำเร็จนะวันจันทร์ดวงดีดวงเฮงได้รับเงินได้รับทองได้รับโชคลาภด้วยนะแต่ว่าสุขภาพไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะดูแลสุขภาพบ้างนะคะเนาะคนเกิดวันจันทร์ได้แฮงแมนขึ้นมาตามที่พี่หมอระบุมาเลยนะนี่คือคนเกิดวันจันทร์นะโอ้วันจันทร์เนาะโอ้มีดีมีร้ายเป็นคล้ายๆกับว่าทุกขลาภแล้วกันเหมือนทุกขลาภนะทุกคนนะอ่ะต่อไปคนเกิดวันอังคารอุ้ยพี่หมอก็เกิดวันอังคารเหมือนกันทุกคนลุ้นไปด้วยกันเลยใครที่เกิดวันอังคารเนาะนะคะ ใครที่เกิดวันอังคาร ขอสามใบนะจ๊ะขอดีๆนะคะ หนึ่ง สอง สามอุ้ยลุ้นน่ะลุ้นมากเลยทุกคนวันอังคารพี่หมอเกิดวันอังคารน่ะเป็นยังไงเนาะ โอ้ย <laughs> บ้าแล้วเชียวใครที่เกิดวันอังคารเหมือนพี่หมอนะ วันเนี้ยต้องบอกว่าวันเนี้ยคนที่เกิดวันอังคารน่ะเป็นคนที่ติ๊งต้องอารมณ์ดีเออออกจะแนวแบบ เอ่อแต่งตัวไม่เหมือนใครอุ้ยดูสิพี่หมอก็แต่งตัวไม่เหมือนใครจริงๆด้วยเห็นไหมเหมือนเหมือนเสื้อผ้า The Fool เลยอะ <laughs> ทุกคนดูมันวันนี้เป็นวันที่แบบว่าทุกข์ไม่เอาเอาแต่สุขเออทุกข์ไม่เอาเอาแต่สุขเอาแต่ความสุขความสนุกสนานไปอยู่ที่ไหนอาจจะดูแบบอารมณ์ดีแบบปลดปล่อยอยากท่องเที่ยวอยากเดินทางอยากแต่งตัวเออแล้วก็อยากปล่อยแก่เอออะไรประมาณนี้ถ้าเกิดใครเกิดวันอังคารเนาะเออเป็นคนที่แบบว่าสนุกสนานเฮฮาอารมณ์ดีอาจจะได้เดินทางเดินทางท่องเที่ยวเดินทางไปนู่นไปนี่อาจจะได้พบปะผู้คนแล้วก็เป็นที่ยอมรับกับสังคมทั่วไปแล้วก็เป็นคนสนุกสนานร่าเริงวันนี้เป็นแต่งตัวคล้ายเด็กวันนี้เหมือนเด็กเอออะไรประมาณนี้นะนิสัยคล้ายเด็กติงตองอารมณ์ดีคิดแปลกแหวกแนวอาจจะมีไอเดียใหม่ๆผุดขึ้นมาเนาะ ใช้เก่งเออต้องบอกไว้เลยคนวันอังคารวันนี้ใช้เก่งเออใช้เก่งการเงินไม่ค่อยเข้านะถึงเข้ามาหาได้ก็ใช้เก่งอยู่ดีคนวันอังคารเนาะแล้วก็มีเกณฑ์สุขภาพด้วยนะมีเกณฑ์สุขภาพด้วยนะอึดอัดว้าวุ่นใจกังวลใจทุกข์ใจหรือเป็นเรื่องที่แบบว่าเอออาจจะมีใครที่นำปัญหามาให้เราแก้หรือให้เราคิดกับเรื่องปัญหาคนอื่นน่ะแต่ถ้าเป็นปัญหาของเราอ่ะคือความทุกข์จะอยู่กับเราได้ไม่นานเพราะเราเป็นเดอะฟูลนะคะเราจะออกจากปัญหาตรงนั้นแล้วมาหาความสุขไปรีแลกซ์อะไรประมาณนี้คนเกิดวันอังคารดีนะแต่ว่าการเงินเก็บไม่อยู่ในช่วงนี้นะทำงานเก่งขยันมุมานะสู้อดทนเห็นไหมเจ็ดดาบฟาดฟันต่ออุปสรรคไม่ว่าใบไหนจะเข้ามาร้ายยังไงก็แล้วแต่จ้าแต่ฉันก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยลำแข้งลำขาของฉันเองวันนี้เนาะ The Fool สนุกสนานเฮฮาอารมณ์ดีมีชื่อเสียงทำอะไรมักจะโดดเด่นนะจ๊ะคนเกิดวันอังคารเนาะเป็นเหมือนพี่หมอเลยพี่หมอก็เกิดวันอังคารติ๊งต้องอารมณ์ดีเอออะไรประมาณนี้เนาะแล้วอาจจะมีเรื่องเข้ามาให้ว้าวุ่นใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยคือว่าตัวตนของเราใบแรกก็คือตัวของเราอะ The Fool อะมันไม่ไปยึดติดกับความทุกข์อยู่แล้วก็ต้องเล็งไปที่สุขภาพก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเอ่อปัญหาช่องท้องอึดอัดปวดท้องได้นะสายตาพร่ามัวได้นะจ๊ะมีเรื่องให้เราต้องขบคิดนิดหน่อยแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะ The Fool มันบ้า no fear อยู่แล้วเออนะคะแล้วก็ขยันด้วยนะวันนี้เนาะอ่ะต่อไปคนเกิดวันพุธนะจ๊ะวันพุธเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยอืมรู้สึกว่าจะเป็นอย่างที่พี่ไพ่บอกนั่นแหละนะคะเนาะคนเกิดวันพุธเนาะเออสองสามอ่ะวันพุธเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้าอุ้ยเอ๊ะวันนี้แปลกเนาะพี่หมอจับได้มีไพ่ดีไพ่ร้ายตลอดเลยอะสามวันแล้วอะจันทร์อังคารพุธดูดิวันพุธวันพุธนะนะคะการงานมีการขยับขยายการงานดีแปดไม้เท้าทำงานแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยแหละวันนี้คุณขยันมากๆเลยอาจมีงานเข้ามาให้ทำเยอะแต่ตัวคุณว้าวุ่นใจกังวลใจมีเรื่องทุกข์ใจมีเรื่องแบบให้คิดเยอะใจร้อนวู่วามเอ่อคนเกิดวันพุธต้องบอกเลยว่าต้องเตือนเลยว่าต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเอ่อปัญหาระบบทางเดินหายใจเออมีเกณฑ์แบบว่าอาจจะปวดใจปวดหัวอกหัวใจหรือมีระบบภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจคอเลสเตอรอลหรือว่าเอ่อปัญหาทุกข์ใจของคุณก็ได้นะถ้าไม่เป็นสุขภาพก็เป็นปัญหาทุกข์ใจได้เด้อปัญหาทุกข์ใจของคุณตรงนี้หมายถึงว่าเอ่อมีเรื่องให้กังวลใจคิดเยอะคิดหนักว้าวุ่นใจร้อนอะไรประมาณนี้สามดาบนะคะประคับประคองสติอารมณ์ด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะอย่าใจร้อนเกินไปเนาะหรือไม่งั้นก็มีเรื่องทุกข์ใจกับเรื่องคนรักได้นะระมัดระวังคนเข้ามาเอาเปรียบได้ในคนเกิดวันพุธเนาะต้องดูให้ดีอย่าใจร้อนเชื่อใครง่ายๆเดี๋ยวจะถูกหลอกถูกโกงนะจ๊ะเจ็ดดาบนะอย่าใจร้อนทำอะไรให้ค่อยใจเย็นๆแล้วก็ค่อยคิดค่อยเป็นค่อยไปให้ใจเย็นเท่าที่เย็นได้ที่สุดนะคะอย่าเชื่อใครง่ายเจ็ดดาบมันเป็นไพ่กิเลสเป็นไพ่แห่งการหลอกลวงได้นะคะถ้าใครเข้ามาจีบมาเอ่อมาหว่านล้อมหว่านเสน่ห์ใส่เราก็เอ่อดูกันหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยมีเกณฑ์ถูกหลอกสูงนะจ๊ะมีเกณฑ์ถูกหลอกสูงนะเรื่องเสียทรัพย์สินเงินทองของหายก็ให้ระมัดระวังให้ดีสุขภาพมีโรคแอบแฝงได้นะจ๊ะมีโรคแอบแฝงได้เกี่ยวกับการปวดฟันได้นะแล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเกณฑ์ผ่าตัดได้นะปวดแข้งปวดขากระดูกแขนขาได้นะจ๊ะคนเกิดวันพุธเนาะการงานโดดเด่นการงานดีจ้าแปดไม้เท้าได้รับการขยับขยายทำงานเยอะมากเวลาทำงานเยอะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะจ๊ะอ่าวันพุธก็ผ่านไปแล้วเนาะอุ้ยการเงินใช้เก่งนะลืมบอกนะคะลืมบอกนะวันพุธการเงินใช้เก่งอุ้ยที่เด่นๆมากๆเลยอ่ะคือคนวันจันทร์อ่ะวันจันทร์ได้เงินเยอะเงินเยอะแต่ก็มีรายจ่ายเยอะอาจจะมีเรื่องเข้ามาเอ่อมีคนเข้ามาเบียดเบียนเราก็ได้มาหยิบมายืมเราก็ได้เนาะคนเกิดวันจันทร์นะเนาะอืมนะต่อไปคนเกิดวันพฤหัสนะจ๊ะวันพฤหัสเป็นอย่างไร อุ้ย เห็นไหมวันนี้พี่หมอรู้สึกว่าพี่หมอจับได้ไพ่รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆกับว่า ไพ่ดีไพ่ร้ายผสมกันอ่ะเออไม่มีอะไรที่มันโดดเด่นเกินไปกว่านี้แล้วเนาะ <laughs> นะคะดูนะคะวันวันพฤหัสเนาะอุ้ยดูดิเป็นคนที่มีศีลสมาธิดีแล้วก็เป็นคนที่เอ่อมีโลกส่วนตัวสูงหรือแบบ มีสมาธิที่ดีมากไม่ชอบวุ่นวายกับใครไม่ชอบว้าวุ่นกับใครอะไรประมาณเนี้ยเออเออแล้วก็ตัวของคุณดีนะแต่แต่คุณเป็นคนที่ ช่างเลือกเออเป็นคนที่ช่างเลือกตัดสินใจไม่ได้เออคนเกิดวันพฤหัสบดีมีเรื่องให้ตัดสินใจเนี่ยเห็นไหมไม่รู้จะไปซ้ายไปขวาไปทางไหนงงไปหมดแล้วอุ้ยงงจังเลยไม่รู้จะไปซ้ายไปขวานะจ๊ะทุกคนจ๋า ต้องเลือกการตัดสินใจวันนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีอาจมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจให้เลือกข้างใดข้างหนึ่งให้เลือกทำอะไรข้างใดข้างหนึ่งเอออาจจะมีแบบอุ๊ยมีอะไรเข้ามาให้เธอแบบว่าเอออันนี้ดีอันนู้นดีเดี๋ยวเธอไม่สนใจเธอไม่เปิดรับก็ได้หรือเธอไม่ตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่เธอไม่เปิดรับด้วยอ่ะเออเหมือนกับเธอแบบงอนหรือเธอกำลังต้องอยากอยู่คนเดียวอยากใช้ความคิดศีลสมาธิอะไรบางสิ่งบางอย่างอ่ะเอออะไรประมาณเนี้ยหรือเธอรอคอยอะไรอยู่อ่ะเธอรอคอยอะไรอยู่ไหมแล้วมันยังไม่กระจ่างนะมันยังไม่กระจ่างมันยังมีเกณฑ์แบบว่ายังคลุมเครือยังปิดตาอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมหรือบางครั้งคนเกิดวันพฤหัสบดีอาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจนะจ๊ะอาจมีเรื่องให้ตัดสินใจเนาะคิดมากไปหน่อยวิตกกังวลเครียดกลุ้มใจจุกจิกขี้ระแวงนะจ๊ะคนเกิดวันพฤหัสแถมมีเซนส์ดีด้วยนะเนี่ยคุณคุณอาจจะมีเซนส์นะวันพฤหัสบดีมีเซนส์แล้วก็อุ๊ยคิดแบบว่าฉันคิดนู่นคิดนี่มันเป๊ะเลยมันตรงกับที่ฉันคิดออกมาเลยอ่ะเซนส์คุณแรงมากเออคนวันพฤหัสบดีเซนส์แรงมากนะจ๊ะบอกก่อนนะจ๊ะเชื่อเซนส์ตัวเองนะจ๊ะเชื่อเซนส์ตัวเองเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองนะคนเกิดวันพฤหัสบดีนะเซนส์ของคุณแรงมากนะคะเนาะมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือช่างเลือกหรือเอ่อไม่เปิดรับอะไรเลยตอนนี้ดูเหมือนอยากอยู่คนเดียวก็ได้เนาะแต่ถามว่าดีไหมก็ดีนะจ๊ะแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวของคุณน่ะนะว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นในวันพฤหัสบดีก็ให้ตัดสินใจซะแล้วก็เชื่อเซนส์ของตัวเองให้มากที่สุดนะการเงินใช้เก่งเหมือนเดิม <laughs> มีแต่คนใช้เงินเก่งไหมอ่ะต่อไปคนเกิดวันศุกร์อืม วันศุกร์ เป็นอย่างไรอุ๊ยคนเกิดวันศุกร์ดีอะ ไม่อยากบอกเลยอะ <laughs> เฮ้ยคนเกิดวันศุกร์ดีนะอุ๊ยดีอะ จะได้รับเงินน่ะ เออคนเกิดวันศุกร์ดีทุกคนดูใครเกิดวันศุกร์อุ๊ยดูดูนี่คนเกิดวันศุกร์ดูเลยเห็นไหมได้สามเหรียญสามเหรียญคือเจ้าชะตาตัวตนเลยตำแหน่งตำแหน่งตัวตนเลยสามเหรียญพูดได้เงินปากเป็นเอกเออถ้าคุณทำงานการค้าขายนะคนเกิดวันศุกร์บอกว่าเฮงมากๆเด่นมากๆแล้วก็ปังมากๆปังปุริเย่เลยจ้ะเห็นไหมสามเหรียญเนี่ยคือคนที่พูดเจรจาตกลงการติดต่อสื่อสารการค้าการขาย Communication การติดต่อสื่อสารได้ค่านายหน้าได้ค่าคอม ได้อะไรสิ่งต่างอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จอ่ะ เออ คนเกิดวันศุกร์ได้สามเหรียญนะเธอ ดูสิ มีหุ้นส่วนที่ดีด้วย ใครที่คิดจะลงทุนแล้วหุ้นส่วน คุณจะประสบความสำเร็จ สามเหรียญคุณจะได้เงินปากเป็นเอก เออ คุณทำอะไรอยู่ตอนนี้ ถ้าคุณค้าขายจะมีลูกค้ามากๆเลย เออ นะคะเนาะ แล้วก็นะ คุณการงานประสบความสำเร็จเห็นไหม ทำงานละเอียดมาก คุณจะได้รับชัยชนะจากการทำงานของคุณ คุณจะมีคนเห็นความโดดเด่นในหน้าที่การงานของคุณ คนเกิดวันศุกร์ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานการเงิน เออ ความรัก อืม คุณเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน คุณเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือน อุ๊ย คุณเป็นคนที่ละเอียดมากๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่ทำงานแบบพิถีพิถันละเอียดละออช้า ละเอียดไม่กระตือรือร้นไม่ขวนขวายอะไรเลย ละเอียดมากๆ งานตัวไหนที่คุณทำอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณจะใส่ใจมากๆ ละเอียดอะไรประมาณเนี้ย เออ เนี่ยคือคนเกิดวันศุกร์เธอ แล้วประสบความสำเร็จไหม ประสบความสำเร็จ เงินดี งานดี ความรักดี โอ้โห อะไรจะ work ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนจ๋า ต่อไปคนเกิดวันเสาร์ เออ ไปดูวันเสาร์กันดีกว่าเนาะ ใครเกิดวันเสาร์จ้า ใครเกิดวันเสาร์ วันเสาร์จ้า อ่ะ เดี๋ยวดูกันหน่อยเนาะ สามใบเนาะ อืม สามใบ แต่แต้ว ได้มาแล้วสามใบทุกคนจ๋า อุ๊ย มีเกณฑ์เดินทางจ้า มีเกณฑ์เดินทางนะคะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ย เธอจะเดินทางไปไหนเธอวันนี้มีเกณฑ์เดินทางนะ หรือได้รับข่าวสารอะไรใหม่ๆ หรือมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆ เออ มีเกณฑ์เริ่มต้นงาน มีการแบบเดินทาง รับข่าวสารจากทางไกลอะไรประมาณเนี้ย เออ การเรียนดีนะ ถ้าคนเกิดวันเสาร์อยู่ในช่วงเอ่ออายุในการเรียนนะ ถ้าคุณเรียนอยู่คุณจะประสบความสำเร็จ เออ มีการก้าวหน้าในการเรียน แล้วก็ถ้าในการงานคุณรองานอยู่หรือตกงานอยู่คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะได้งาน หรือใครที่ทำงานอยู่แล้วนะ อาจจะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ทำ หรือใครที่ต้องการที่จะเดินทางวันนี้คุณจะได้เดินทาง คนเกิดวันศุกร์จะได้เดินทางนะคะ แล้วได้รับข่าวสารที่ดีนะคะ อ่า แล้วเป็นอย่างไร อุ้ยกังวลใจ กังวลใจกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเธอเอ้ย ไม่ต้องกังวลใจจ้า ข่าวสารที่ดีเงินกำลังจะมาหาเธอเห็นไหม เธอกำลังจะได้รับเงิน เธอกำลังจะได้รับชัยชนะโชคลาภของเธอกำลังจะเข้ามาด้วยนะจ๊ะ หนึ่งเหรียญกำลังจะได้รับเงินรับทอง อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ก็ได้รับอยู่นั่นแหละค่ะ คนเกิดวันเสาร์จะได้รับเงินนะ สุขภาพให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องไมเกรนนอนไม่ค่อยหลับนะคะ ปวดหลังปวดกระดูกได้เนาะ แล้วก็วิตกกังวลกับปัญหาที่ยังมาไม่ถึง เออ อะไรประมาณนี้นะ นะคะ ให้คุณ ปิด อ่า แล้วก็เดินหน้าไปเลยนะคะเนาะ อย่าไปวิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะคะเนาะ อ่ะ ต่อไปคนเกิดวันอาทิตย์ ไปไวมาไวนะ พี่หมอบอกเลยไปไวมาไว เออ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ ไปไวมาไว คิดไวทำไว เออ ติ๊งตองเหมือนกันแหละวันนี้พี่หมอ รู้สึกว่าตัวเองมันจะติ๊งตองมากๆเลยทุกคนจ๋า อ่ะ คนเกิดวันอาทิตย์แล้วกัน มาดูซิเป็นอย่างไร อืม แตนแตน เฮ้ย ไปไหนนะ ปึ๊บ อุ๊ย ดูซิ ดูซิ อุ๊ย เดอะมูนก็มา <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพี่หมอขอเรียงไพ่แป๊บหนึ่งนะ เออ เฮ้ย จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดี อุ๊ย อะไรเนี่ย เธอ เธอ คนเกิดวันอาทิตย์ดีอะ ดูดิ รู้สึกว่าจะมีเสียแค่ใบเดียว ไอ้ที่เสียก็ไม่ใช่เสียนะ ไม่ไม่ใช่แบบความหมายของมันคือไพ่เสียแหละ แต่มันมาอยู่กับความหมายที่ดีก็เลยกลายเป็นแบบว่าคุณมี sixth sense ไง เออ อะไรประมาณนี้ โอ๊ยเป็นคนที่นอนดึกตื่นเช้ามืด เออ อะไรประมาณเนี้ยเนาะ แล้วก็เป็นคนใจบุญ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปทำบุญด้วยนะ คนเกิดวันอาทิตย์ดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะจ๊ะ ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ใช้เงินเก่งมากนะ ได้ท่องเที่ยวได้เดินทางนะจ๊ะ คนเกิดวันศุกร์เนาะ อาจมีเกณฑ์ได้ใช้จ่ายช้อปปิ้งซื้อของ หรือไปทำบุญก็ได้นะ คนเกิดวันเอ่อวันอาทิตย์เสีย คนเกิดวันอาทิตย์ดีมากๆเลยเนาะนะคะ ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับแค่ไมเกรนได้ วิตกกังวลกับปัญหาที่ยังมาไม่ถึงเหมือนเดิมนั่นแหละเห็นไหมเนี่ยนะคะเอ่อโรคภัยไข้เจ็บนะ ให้ระมัดระวังก็แค่สุขภาพปวดหัวไมเกรนไทรอยด์อะไรได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะเอ่อแล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอหรืออะไรได้เนาะกังวลกับปัญหาที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วก็ดวงของคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือคุณหนุนนำเออ คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณนะ มีคนคอยช่วยเหลือ ถ้าคุณทุกเอ่อตอนนี้คุณไม่มีเงินไม่มีงาน หรืออะไรบางสิ่งอย่าง เดี๋ยวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือในเรื่องการเงินการงานความรักสิ่งต่างดีหมดเลยเออ แต่ถ้าเกิดว่าคนเกิดวันศุกร์นะ ถ้ามีอายุเยอะแล้วหรืออะไรแล้วพี่หมอต้องขอเตือนเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะ ระมัดระวังเกี่ยวกับ เออปวดหัวไมเกรนน้ำหนักตัวขึ้นอาจกินเยอะแป้งเบาหวานน้ำตาลไขมันในเลือดได้นะจ๊ะเนาะอันนี้ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะ มีเกณฑ์มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วยนะจ๊ะคนเกิดวันศุกร์นะเออคนเกิดวันอาทิตย์ดีมากๆเลยนะคะ แต่ใช้เก่งเออมีรายจ่ายเยอะ อาจจะมีเกณฑ์ท่องเที่ยวทำบุญหรือก็ไปช้อปปิ้งหรือไปใช้จ่ายอะไรก็แล้วแต่แหละแต่รู้ว่าได้มาใช้ไปเอออะไรประมาณนี้อาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมเราก็ได้ หรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเราในเรื่องการเงินหรือช่วยช่วยเหลือเราในสิ่งต่างก็ได้เนาะนะคะอ่ะสรุปแล้วทั้งเจ็ดวันพี่หมอก็ได้อ่านจบแล้วไปหมดแล้วนะคะเนาะแล้วยังไงก็อย่าลืมนะ พี่หมอขอฝากช่องด้วยนะคะจัสมินพยากรณ์เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะจ๊ะในการทำคลิปครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ